บรรยายโดย พระอาจารย์แม่อมิตา อริยญาณธัมโม
ทำบุญมากมาย บุญไม่เคยตอบแทนเราเลย จะทำอย่างไรให้ได้ตามประสงค์ การทำบุญที่บอกว่าทำบุญมากมายบุญไม่เคยตอบแทนเราเลยใช่เหรอ นี่คำถามนี่ไม่จริงนะ คำว่าบุญไม่เคยตอบแทนเราเลยนี่เรารู้ได้ไง ถ้าความเป็นจริงแล้วบุญตอบแทนทุกวัน หนึ่งเราไม่ไปฆ่าใครติดคุก สองเราไม่ไปทำชั่วเพราะเราจิตมีบุญถ้าเราไม่ได้ทำบุญทำบุญมาจิตเราจะไม่มีบุญจิตใจเราจะหดหู่เหี่ยวจะลากอาณานิคมความชั่วจะโกรธจะโลภจะหลงหาที่ระเบิดเถิดเทิงเลย จะไม่มีความดีเกิดขึ้นสำหรับเราเลยแต่นี่เราไม่ติดคุกเราไม่ป่วยเรากินข้าวอิ่มเรานอนหลับเราไปไหนมาไหนเราก็มีเพื่อนมีฝูงไปที่นู่นที่นี่ไปยืมยืนหยิบเงินเอาไปจำนองจำนำไหนเขาก็ให้ นี่แปลว่าบุญตอบแทน อยู่ด้วยบุญ อยู่ด้วยความตั้งใจที่จะสร้างความดีสร้างความเจริญต่อไปภายภาคหน้าจะได้มากได้น้อยเราไม่คำนวณเห็น เพราะเราไม่ได้นึกถึง ราคาของบุญที่มันมองเห็นด้วยตาเปล่าว่าฉันได้รถมาทำบุญปุ๊บพรุ่งนี้นี่พรุ่งนี้ปุ๊บตอนเช้าไปทำบุญแต่ตอนเที่ยงได้รถมาตอนเช้าไปทำบุญเขาเอาบ้านมาให้ตอนเช้าไปทำบุญแล้วเขาเอาเงินมาพันล้านมาให้เราเราจะต้องคิดว่าทำไมบุญไม่ตอบแทนแบบนั้น มันก็มีอยู่ บางคนก็ไม่ได้ตั้งใจซื้อลอตเตอรี่แต่อยู่ดีๆเขาเอาลอตเตอรี่มายัดใส่มือก็ถูก บุญมีตอบแทนอยู่แต่เราไม่ฉงนสนเท จริงๆแล้วมีมากมายเลยที่บุญตอบแทนแต่มันไม่ตรงเวลาเท่านั้นเอง แต่ทีนี้ว่าจะบอกว่าบุญไม่ตอบแทนนี่ไม่ใช่คำถามคำนี้ขอบอกว่า ใช้ไม่ได้ไม่ใช่ แต่นี้ปรับโทษบุญเกินไปนี่ถ้าเป็นคนก็คือด่าบุญเกินไปนี่ก็คือปรับความเข้าใจตัวเองเห็นแก่ตัวเห็นแก่ลาภยศสรรเสริญเน้นแต่ความมีกิเลสตัณหาของตนจะให้บุญนี่ ช่วยอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้เห็นใจในบุญนั้นเลยว่าบุญสมมุติว่าตัวบุญนี้เป็นตัวบุคคลถ้าเดินทางมายืนต่อหน้ากันบุญทำไมไม่เคยตอบแทนอะไรเราเลยทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนี่บุญก็ไม่ให้อะไรเลยแบบนั้นบุญก็โกรธก็เกลียดก็อิจฉาได้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าบุญก็มีจิตมีใจบุญก็มีราคาของบุญบุญนี้ก็คือมีแต่บุญแต่บุญแต่บุญถ้าถามทำไมไม่ตอบแทนมั่งก็เอามาตอบแทนหน่อยสิบุญก็คงจะให้ ถ้าเป็นตัวบุคคลจริง ถ้าเป็นคนไปพูดกับคนใจดีไปพูดกับขอทานเขาก็ขอเงินเลยข้าไม่กินข้าวอย่างนั้นงี้ไม่ได้กินข้าวขอเงินไปซื้อข้าวกินเขาก็ให้ นี่ก็คือบุญเกิดจากการพูดเป็นพูดงามพูดหวานมองดีพูดดีพิดีทำดีสิ่งต่างๆใจหาทางที่จะมีแต่สิ่งที่เจริญหูเจริญตาเจริญใจมีแต่ความนอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรมีแต่ความ ช่วยเหลือเกื้อกูลทำสิ่งที่ถูกต้องครับประเพณีถูกต้องกฎหมายถูกต้อง ในความสังคมและสามัคคีอะไรต่างๆเราก็จะได้รับมาบุญนี่มีหลายระบบเพราะฉะนั้นจะทำอะไรอะไรเป็นบุญทั้งหมด แต่ถ้าเราปรับว่าไม่ได้รับบุญเลยอันนี้ก็คืออยากจะให้มันได้รับแบบที่ว่าต้องได้ปึ้งได้ปึ้งได้ปึ้งมันก็ยากเพราะว่าบุญนั้นมันก็มีเหมือนกันแต่เราไม่ได้ทำแต่ถ้าเราทำนะหนึ่งเพ่งกสิณสองทำสมาธิสามไปอยู่ในกรรมฐานที่ทำจริงจังที่ เอาอย่างตั้งใจสวดก็สวดเป็นพันรอบเป็นหมื่นรอบแสนรอบเลยกลายเป็นฌานเป็นญาณเป็นฤทธิ์เป็นปาฏิหาริย์เป็นความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้อย่างนั้นค่อยมาถามกันอีกว่าบุญไม่ให้เราเลยค่อยมาพูด ถ้าทำจริงพระพุทธเจ้าก็เห็นจริงทำไมจึงมีพระเจ้าก็พระพุทธเจ้าทำบุญมาพระเจ้าทำความจริงมาพระพุทธเจ้าระลึกชาติมาได้ทำบุญทั้งนั้นครั้งนั้นครั้งนั้นตั้งเป็นบารมี30ทัศที่ทำมา ทัศที่หนึ่งก็ทานบารมีคือทานของเล็กๆน้อยๆทำบ้านทำเรือนทำข้าวปลาอาหารถวายพระถวายพ่อแม่พี่น้องถวายคนยากคนจนให้คนยากคนจนรู้นี่ก็ให้ไป อันที่สองก็คือทานที่ใหญ่กว่านั้นอาจจะทานบ้านทานเรือนทานสิ่งของต่างๆที่ใหญ่โตมโหฬารเงินหมื่นเงินล้านเงินแสนไปนั้น อันที่สามก็คือเอาตัวออกบวชหรือทานหูทานตาทานเลือดทานสารพัดที่เอาตัวตนนี่ไป ให้ยกให้เป็น ทาสรับใช้คนนั้นคนนี้หรือ ทำดีๆต่างๆนานาทุกประการแบบนั้นเป็นต้น นี่ก็คือการทานบารมีของพระพุทธเจ้าที่เห็นจริง ในสิ่งที่ทานเพราะฉะนั้นมันก็เป็นบารมีธรรม ที่มีความรู้ ของพระพุทธองค์ที่ ได้เอามา ทำประวัติไว้อยู่ในพระบารมี30ทัศ ในการมันเป็นเพียรเป็นพระพุทธเจ้ามา เพราะฉะนั้นการที่พระพุทธเจ้าได้ระลึกชาติเป็นพระเวสสันดรไปมหาชนกไปเป็นผู้ถือศีลเข่งไปเป็นพระสุวรรณสามที่บำรุงพ่อแม่ได้เป็นกตัญญูกตเวทิตาคุณต่างๆมีหลายภาคหลาย แนวที่พระพุทธองค์ได้ไปสร้าง บุญทุกชาติทุกภพมาแต่จะมาระลึกแค่10ชาตินี้ให้เป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในชาติภพที่เป็น30ขั้นตอนของบารมี30ทัศนี้ก็ใช่อันนี้เป็น อันที่ใหญ่ที่สุดของชีวิตที่ได้เอามาลงเป็นประวัติแม้แต่เป็นพระเวสสันดรสมัยที่ได้บริจาคทานเมียทานลูกทานช้างนายเคนทาน ต่างๆนานาที่ได้ออกจากบ้านพ่อแม่ให้มา ขับออกจากเมือง นั่นก็คือชาติหนึ่ง ที่ได้มีทานช้างนาเคนที่ เป็นคู่บารมีมาเกิดเพราะนั้นหลายระบบ ที่ได้บันทึกในพระไตรปิฎกใน7ตำนาน12ตำนานอะไรต่างๆในพระธรรมวินัยหรือใน เรียกว่าอภิธรรมคัมภีร์ที่เรียกว่าคำสอนของพระเจ้าอยู่ในภูมิของ วิปัสสนากรรมฐาน ที่เรียกว่า ฐานอัตตาที่เขียนเป็นตัวบาลีต่างๆมา